ส่วนที่นายรังสิมันต์โรมออกมาแฉพาดพิงถึงพลตำรวจตรีต่อผู้มีอิทธิพลอำเภอแม่สอดและเป็นเจ้าของคาสิโนเมียวดีคอมเพล็กซ์คาสิโนที่ใหญ่ที่สุดฝั่งเมียวดีประเทศเมียนมานั้นคือพลตำรวจตรีเอกราชอินตะสืบซึ่งตอนนี้ก็ได้ถูกโยกย้ายมาประจำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติรอการตรวจสอบจากคณะกรรมการที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรได้ตั้งขึ้นมานายตำรวจผู้นี้มีเงินทองมากมายมหาศาลร่ำรวยระดับอภิมหาเศรษฐีอีก4 ปีเกษียณก็มีเงินเหลือใช้ยันลูกหลานเหลนในเวลานั้นคนไทยหลายคนที่ไปทำการสวนนั้นก็สู้ผู้กำกับตะณเวลานั้นไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์เจ้าของบ่อนแกรนเมียวดีหรืออีกคนคือเฮียตือคอสโมอดีตเจ้าของบ่อนคาสิโนสตาร์เวกัสกลางทะเลอดีตเจ้าของโรงเบียร์ฮอลแลนด์ผู้กำกับตะโปรยเงินให้พันเอกหม่องชิดตูฐานะที่เป็นผู้ดูแลเมืองเมียวดีและธุรกิจบ่อนคาสิโนของตะ